สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการมินิเกมเมอร์โฟนฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ เรามาอยู่ในโหมด Survival ซึ่งเมื่อกี้โคตรงง อยู่ดีๆ ตายเฉย ของหายหมดเลย ซึ่งผมก็เล่นได้เล่นมันนิดนึงแล้วนะ ของก็มีแค่นี้ นี่แค่นี้แค่นี้ โอเค ของของเราก็มีแค่นี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวภารกิจวันนี้ของเราโอ้ย ภารกิจวันนี้ของเราเราจะไปทำ ทำอะไรวะ เออ เออ ภารกิจวันนี้สร้างบ้านแล้วกัน โอเคเนาะ เพราะตอนนี้ดูบ้านเราก็สภาพเหี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเรา หาทำเลที่สร้างบ้านกันเลย ซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วย ซอมบี้ โอ้ยกูรับก่อนดีฟ้า โอเครับ พอตื่นขึ้นมาฟึบ โอเค เอาลืมไม้เอ้ยก็เออใช่ก่อนจะไปสร้างบ้านเราขอปั๊ม ปั๊มไอ้นี่ก่อนเอ้ย สิ่งที่อะไรวะ ปั๊มไม่ได้หรอวะ อ้าว เจ็ดแม่ง โอเคลองใหม่ครับ โอเคได้แล้ว ผมปั๊มไง โอเคครับ อ่า รวยแล้วครับตอนนี้รวยเงินมากเอ้ยรวยทองเอ้ยเอ้ย รวยเหล็กเออ อ๋อโอเค ฟึบใส่กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวจะไปดู ไม่เอา กูค้ามาทำไมเนี่ย เอ้ย ไอ้ เขาขาดเลย ขาดเลยเอา โอเค เดี๋ยว เอ้ย เนี่ยเอามาสร้างบ้านกันแถว หมู่บ้านนี่แหละไม่ไปไกล โอเคครับ สร้างบ้านแบบนี้แหละไม่ไปไกลฮะ เราสร้างตรง ไหนดีหาทำเลก่อน ฮัลโหลน้องเขียว ฮัลโหลฮัลโหล เออ นี่คุณเห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมนี่แหละ คำเดียวนะครับน้องเขียว ทำ ผมไปกินข้าวแป๊บเดียวทิ้งโทรศัพท์ไปลืมปิด ตุ่ม น้องเขียวระเบิด ต้องทำใจ โอเคเราสร้างตรงไหนดีนี่ตรงนี้แล้วกัน บ้านเราต้องอินเทนหน่อย อืม สร้าง นี่แหละ จะโหดไปแล้ว โอเค เอาสร้างตรงนี้แล้วกัน บ้านไม่เหมือนใครเออ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ ไอ้ยันนะ ไอ้ยะ น่าบ้านไม่เหมือนใครอะโอ้โหย อันนะฮะ โอ้บ้านนี้เราคลองครับ ไอ้ยะ อันนะ ชึบโอเค ไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวกูก็เบื่อ อันไงเสียไม้ฟรีไปสองอัน โอ้ ชึบ ชึบ โอเคเมื่อย ครับ โอ้ย สามตัวน้องเขียว เอ้ยเครียดน้องเขียว โอ้ย จะขึ้นยังไงเนี่ย ไม้ฟรีแป๊บ โอเค อืม ตื่นง่ายไอ้สัสทำซ้ำเหมือนกันก็เอสซินไอ้สัส โอ้โหทำอะไรมาสองอัน เย่มาก โอเค อ่า โอเค ชึบ ชึบ อ่ะโอ้ยข่วย โอเคช่างมันเถอะ เอ้ย โอ้ เดี๋ยวพี่ขึ้นนะไอ้หนุ่ม โอเค สร้างไม่หมดเลยไอ้สัส โอ้ย โอเคยังโอเคนะ โอเค อ่า แนม ชึบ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  หมดไปแล้วเหรอ อืม เยี่ยม โอเค ชึบ โอ้ย แม่งชอบวางผิดว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ จะทุบทำไมวะก็ได้แล้วนี่ว่ะ เออโอ้ เครียดอะไรกันเลยทีเดียว นั่น เอ้ย ปักคุยถอก โอเค มาขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก ติด ใช่ โอ้ มือมันเป็นไรเนี่ย เออ โอเคโอเค ใช่ได้ โอ้ อืม ฟ้าส้มแล้ว เร็วจังวะ โอ้ เออ ไอเย็ดแม่ง ลืมปิดเสียงเลยครับ แล้วพูดจะได้ยินไหมเนี่ย โอ้ ไอเย็ดแม่ง ลืม ลืมหลายครั้งแล้วนะเนี่ย โอ้ยซีเรียสเลย ช่างแม่งเถอะ เปิดดังๆงั้น เดี๋ยวมันก็ได้ยินเองแหละ โอเค ตอนนี้บ้านเราก็เสร็จแล้วนะ เหลือแค่ตกแต่งภายใน อืม ยังไม่เสร็จ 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 กระจก รูยังไม่มีเลย รูเยอะ อืม โอเค ใช้ได้ อืม โอเค ตรงนี้เอาไปเปลี่ยนเตียงนอนแล้วกัน โอเคนะครับ ไอ้พวกหน้าต่างนี้มัน ที่ผมทำหลายๆอัน เอาไว้ส่องเวลาดูคนอาบน้ำอะ นู่นดู เอ็น พี ซี อาบน้ำอะ โอ้โห ชัดเจนนะ โอ้โห เอ้ย เนี่ยไม่กล้าลงหรอวะ โอ้ย เฮ้ย บ้านเก่ากูน้องเขียวเข้า ไม่ได้ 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 ขอจุด ขออุดรูป่ะ เอ้ย ขอ ทำหน้าต่างก่อน เดี๋ยวกูไปฆ่าแม่งเลยน้องเขียวอะ กูว่าซะที่ไหนล่ะ น้องเขียวอะ ผมเคยเจอไหม น้องดอยแม่งบางระจัน โอ้ มาไอ้เขียว แม่งสติ๊กตบนี่แหละ บางระจันเว้ย เอ้ย กูเรียกไอ้เขียวคนเดียว ซอมบี้ไม่ต้อง ไป เอ้ย นี่ไอ้เขียว เขียวบึ้ม เขียวบึ้ม เขียวบึ้มเร็ว เขียวบึ้ม โอเค ไม่ตาย โอเค ความพยายามเรามีเยอะ อืม ใช้ได้ ใครทำอะไรเนี่ย มันมาจากไหน อ๋อ ผมให้กับน้องไป เออ ตกใจแม่งเห็นยักษ์เขียวคือว่าน้องเขียว โอ้ตกใจหมด โอเค ตอนนี้บ้านเราก็ได้ ยังไม่มีไฟ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ไป ไม่ไป ไม่ไป อืมอย่าเพิ่ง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  ทำบันไดก่อน โอเค เฮ้ย ใคร เฮ้ย ไอ้แม่งมาไม่คือไม่เสียงไอ้สัส มึง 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 กูตกใจไหมมึงกูตกใจไหมไอ้สัส โอ้ยกูตกใจหมด สัตว์เจ็ดแม่ง เฮ้ยขอนะ โอเค มาโอเค อ้าว เฮ้ยจะเอา เอ้ยลืมบันไดลืมบันไดลืมบันได เอาเฮ้ยบันไดหาย อ๋อ ไปแล้ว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  เร็วเออ โอ้โห นี่หนึ่งอัน ของแม่ง บ้านผมเล็กใช้ไฟดวงเดียวก็พอแล้ว นี่หนึ่งอัน นี่ตรงกลาง อันนี้ตรงนี้โอเคสว่างสดใส ว้าวลาก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย